สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่องเกมเมอร์ติดเมียกับนาธานเดรกภาค 3 ตอนที่เท่าไหร่ไม่รู้ซึ่งว่าก็ตอนนี้นะครับอยู่ในใต้เครื่องบินแล้วนะฮะ โดนเกาะล้อทันได้ไงวะเอ้ยโอเค เรื่องของเรื่องนะครับก็คือเรานั้นแยกกับเอลีน่าไม่ใช่แยกแบบแยกไม่ดีนะหมายถึงเราอะต้องขึ้นมาเครื่องบินคนเดียวแล้วก็ให้เอลีน่าขับรถมาส่งที่ฐานล้อนะฮะแล้วเนทก็ขึ้นมากับล้อแล้วก็โชคดีที่สามารถมาที่ช่อง maintenance โอ้โห กูไม่โชคดีนะเฮ้ย เฮ้ยก็โอ้โอ้ยเอ้ยโอ้โหศอก ใครเขาให้เปิดไอ้บ้าเอ๋ย ไอ้พวกเปิดไม่ทำคำสั่งต่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไม่ยอมให้ใช้ปืนอีก เดี๋ยวขอเคลียร์กันก่อนคุยกันหน่อยได้ไหม โอ้โอ้โอ้ขอเคลียร์ เปิดเพื่ออะไร ฮะมีแต่กล้ามเนื้อไอ้สมองกล้ามสมองกล้ามสมองกล้ามใช่ไหมเฮ้ยท่านี้เด็กๆเฮ้ยแป๊บ สมองกล้ามอ่ะเอาสิโถหลายรอบแล้วสมองกล้าม ไม่อยากฆ่านะ ไปละ ขึ้นละกูไปละ อ่ะขอเอ้ยโอ้ย บ้าจริง ไอเราก็อุตส่าห์ เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยแพบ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 เฮ้ยเฮ้ยอ้าวทีนี้ไม่เกาะ มาสิครับมาสิครับเอ้ยเข่าศอกอ่ะขึ้น เฮ้ยทัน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 อย่าลุกอย่าลุกเออโชคดีนะบ๊ายบายวู้เฮ้ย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 มันพาทั้งรถเลยเฮ้ยไม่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 ได้วางแผนไว้อีกโอ้โหโอ้โหสวยแล้ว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 โอ้ย โอ้ยก็โอ้โหโอ้ โอ้กูยังรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้ยเฮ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 ้ยโอ้ยโอ้โหเดี๋ยวมึงก็อุตส่าห์มายิงกับเขาเนาะไม่เอาชีวิตตัวเองก่อนเหรอวะฮะไอ้ มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย อ่ะโชคดี ไปเที่ยวทะเลทรายให้สนุกนะโอ้ย โอ้โหไอ้มูฟนี้เป็นไปไม่ได้เลยในชีวิตจริงเนี่ยกระโดดปุ๊บปลิวอย่างเดียวความเร็วขนาดนี้ไม่มีทางเลยครับผมกล้าพูดเลยถึงแม้ผมไม่เคยโดดแต่ผมรู้ว่ามันไม่ควรโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งสองสามเกมก็คือเกมโดด ยิงยิงแล้วกูเอ้ยติดอะไรวะ ติดหน้าติดหลังติดให้หมดโอ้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  มึงก็มากันจังเนาะจ้างคุ้มเลยไอ้พวกนี้ อุ้ยอะไรไฟดับ เฮ้ยอะไรเนี่ยอู้ อ่ะปืนมาอู้ เอาละไฟแดงแล้วใช่ความดันเริ่มมีปัญหาแล้ว มีปัญหาไหมโอ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล่องสไลด์ กล่องสไลด์ไปเฮ้ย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 หมอบก่อน ยิงไม่เล็งยิงไม่เล็งยิงไม่เล็งมันต้องโดนสักคนเฮ้ยเฮปเฮปเฮปเดี๋ยวทับอีกครั้งที่แล้วเข็ดละ โอ้โหโว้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 อย่าอุ้ยอุ้ยร้อนร้อน โอ้โหสวยแล้วอันเนี้ยความดันข้างลำบากกว่าความดันหน้าชิบหายละเอาไงดีวะเอาไงดีวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายของแท้แล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเนทหาอะไรเกาะดิเฮ้ย หาอะไรเกาะเนทเกาะสิวะ โอ้โอ้โหทั้งลำทั้งลำทั้งลำแล้วโอ้ย โอ้ ว้าวโอ้โห กูไม่ตายได้ โอ้ เฮ้ยแม่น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 โอ้ย เฮ้ย มันให้บังคับหรือเปล่าเนี่ย ไม่บังคับแล้วมันให้บังคับแล้วขอล้ม
Oh, thank God.
ขอบคุณ โอ้
Oh, no.
โอ้ ล่วง ทั้งลำเลยเว้ย
Oh, this is not good.
chapter 18ครับ The Rap Hakali ไม่รู้แปลเหมือนกันว่ายังไง นาธานเรสกับช่อง เกมเมอร์ติดเมียครับผม มากับดวงโคตรๆเลยครับเนท อุ้ย โอ้ โอ้ ยังเหนื่อยเลยคุณผู้ชม
Okay,
ไม่ได้มุกด้วย
I think. Keep my head.
เหนื่อยจริง
Just
อินมากไปหน่อย
head to the wreckage and see what I can find.
เอาล่ะต้องไป ที่ซากปรักหักพังแล้วดูซิว่ามีของอะไรพอใช้ได้ไหมอย่างน้อยก็น้ำสักขวดก็ยังดี
There's some water. Something.
ทะเลทรายตายเพราะ dehydrate ชัวร์ หน้ามืด ความอันตรายของทะเลทรายคือความร้อนที่มากกว่า 45-55 องศา ถ้าไม่มีรองเท้าเนี่ย เหยียบไม่ไหวจริงๆคุณผู้ชม แล้วก็มาต้นเกม ขอบคุณคงไม่ได้ใช้แล้วละมั้ง อ๋อฮะ ติดอยู่กลางทะเลทราย เดินแค่10 กิโลก็ถึงตายแล้วโอ้โห สิ่งที่น่ากลัวอย่างยิ่งของทะเลทรายครับ
Perfect.
เราจะไม่รู้ทิศใดๆเลย
Here we go.
และไม่ว่าเราจะเดินตามเส้นทางไปทางไหน ตัวผิวทะเลทรายจะเปลี่ยนรูปร่างไปตลอดเวลา ดวงอาทิตย์อาจจะเป็นอย่างเดียวที่จะพอนำทางได้นะครับแต่บอกตามตรงว่า โคตรยาก แบบนี้แหละที่ผมหมายถึง ถึงตายครับจะรอดยังไงวะเนี่ย แล้วก็อาการดีไฮเดรตอีกและที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นคือกลางวันร้อนมากแล้วกลางคืนหนาวมาก กลางคืนอุณหภูมิก็แบบเยือกเยือกอะครับหลักสิบกับองศานะครับ มั้ง ผมไม่รู้ว่าเยือกเท่าไหร่นะแต่รู้แค่ว่ามันหนักแน่นอนนะฮะ อย่าไปติดอยู่กลางทะเลทรายแล้วกันผมขอเตือนไว้แค่นี้นะและผมก็ไม่อยากไปหรอก แล้วก็อ้าวมาให้บังคับเองเหรอมาโถเอ้ยเราก็โม้ตั้งนาน เรามาเดินช้อปปิ้งกันนะ ตายละเนตอาการท่าจะไม่ไหวแล้วน่าจะขาดน้ำอย่างรุนแรง จริงๆที่ถูกต้องอ่ะมันต้องเอาผ้าขึ้นมาปิดหน้าปิดจมูกนะ ไอ้แบบนี้นี่ผิวหน้าหยาบกร้าน จะต้องใช้ครีมทากันแดดอีกเยอะเลย นี่อย่างว่าครับเคยบอกไปแล้วว่าไอเหตุการณ์แบบนี้คือต้องเอาผ้ามาพันรอบตัวไว้เพื่อป้องกันการดีไฮเดรตนะฮะเพราะเราจะสูญเสียน้ำเร็วมาก เร็วเกิน โอ้โห โอ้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 อย่าเดินหมิ่นไปเน็ตอย่าเดินหมิ่นไปเฮ้ยเกมทำดีนะเนี่ยมีการแบบทรายใกล้ทะลักด้วย ก็ไม่มากหรอกครับเนินทรายก็สูงแค่ประมาณตึก2ชั้นนั่นเองเป็นอย่างน้อยนะ โอ้เดินไปไหนวะเนี่ย ดู ไร้อนาคตสุดๆเลย ขอร่มก่อนอย่างน้อยได้ร่มก็ยังดี เดินเกาะ อะไรอ่ะ นั้นอะไรอ่ะ มันคืออะไร เฮ้ย
Hating the sand.
เฮ้ยเกลียดทรายเป็นบ้าเลย เหนื่อย โอ้ร้อน
So hot.
ร้อนโคตร
I just find some
อยากได้น้ำ
water.
สักอึกก็ยัง ดี
Some water if we could.
โอ้อะไรวะตรงนั้นอะ แมคโดนัลล์มั้ง KFC มีไหม ไม่ใช่อะไรวะนั่นน่ะ
Wow.
เฮ้ยบ่อน้ำ เอาจริงดิ
Oh, thank God.
โอ้ขอบคุณเรามีบ่อน้ำด้วย เฮ้ย หลอนหรือเปล่าวะเนี่ย
Bring it on up.
เฮ้ยขอน้ำหน่อย น้ำน้ำน้ำอ้าว น้ำดึงไม่ขึ้น ลงไปเองก็ได้วะ
<laughs>
มีไหมเอ้ย เอ้ย
I don't care if it's cold or not.
เอ้ยไม่ว่ามันจะเย็นหรือมันจะร้อนขอสักอึกได้ไหมอะไรอยู่ในนี้วะ
God damn it.
บ้าจริงมีแต่ทราย เชี่ย
Shit.
แต่ที่สำคัญที่สุดทำไมบ่อน้ำตรงนี้เนี่ย ภาพหลอน มาหันไปบ่อน้ำ
You gotta be kidding me.
หาย นี่ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้
Now what?
เอาละไงต่อดีวะ ปีนลงไปเลยไหม บ่อลึกไม่น่าปีนได้ กลับเข้าร่มเหมือนเดิม โอ้ โอ้ ดูแล้วตอแต ตอแตสิ้นหวังแตนเลย เออแดด สองพระอาทิตย์ไม่เกิน2 นาทีตาบอด เออ โอ้เมฆมาไม่ใช่คัตซีน เอาแล้วไงกลางคืนละ ไหน
All right.
ไหนสวย
Where are you, Sully?
ซอรี่อยู่ไหนเอ่ย ไหนเอ่ยอยู่ไหนวะ
Oh, come on, Nate.
เอาคือนาเนต
Is Orion? This is a big dipper.
นั่นโอไลออน มองแผนเฮ้ยแผนที่ดาวนี่ของจริงป่ะ โอ้ดาว มันสวยนะแต่ว่า
Should have been in the Navy.
ดูไม่ออกเลยอะ บ้าจริงอ่านแผนที่ดาวไม่เป็น เฮ้ย เออว่ะมีความเป็นไปได้อยู่แต่ว่า ไม่น่ารอด แล้วก็ ending เนตตายตรงกลางทะเลทรายใช่ไหม บ้านะมันมีภาค4ยังไงก็ต้องรอด โอ้ไมเกรนแดกไปต่อ
I don't know who I'm talking to.
จะไปคุยกับใครอ่ะ
I'm exhausted.
หมดแรงชวนมาคุยอีกเหรอ ตกลงคนจริงหรือภาพหลอนวะเนี่ย ฮัลโหลหวัดดีเฮ้ยมีต้นไม้อ๋อซอรี่เหรอ
Thank God.
เจอแล้วซอรี่ หลอนแมวแน่นอน โอ้ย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  เดินไป โอ้มีต้นไม้ ที่ไหนมีต้นไม้แสดงว่าอาจจะมีน้ำใต้ดิน มีน้ำใต้ดินไหม โอ้ว้าว
The hell is that?
นั่นมันอะไรอ่ะ นั่นมันทะเลกลางทราย นี่แหละโอเอซิสของแท้
Let's keep going.
โอ้ยสดชื่นขนาดนี้
What are the roots that clutch?
ตามไปจนสุดขอบล่า
What branches grow out of this stony rubbish?
ฟ้าเขียว กิ่งก้านสาขาแห่งความไร้สาระ
Son of man, you cannot say or guess.
อะไร เนี่ยเดาไม่ถูกอะไรไม่ ถูกหรอก
For you know only a heap of broken images.
สิ่งที่แกเห็นน่ะมันก็แค่ภาพปุ
It's the well.
Where the sun beats and the dead tree gives no shelter,
พังๆอ้าว อีกแล้ว เหรอ โอ้
the cricket no relief, and the dry stone no sound of water.
โหผู้บรรยายให้ความหวังกูจริงบอกว่าไม่มีอะไรเลย
Damn it, I've been going in circles.
บ้าจริงก็เดินเป็นวงกลมทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย
Shit!
โอ้ย
Ah, damn it, Nate.
บ้าจริงเน็ต
Stupid, stupid, stupid.
โง่บรลมโง่บรลมเลยจะตายไม่ตายแหละอยู่แล้วเดินเป็นวงกลมเฉย3-4 วันมาจ้า
Only there is shadow under this red rock.
ผู้บรรยายบอกว่าก็ มีเพียง ซากเงาหินเล็กๆที่พอหลบร่มได้
Come in under the shadow of this red rock.
มาที่ใต้เงาหินนี้หลบแดดร้อนๆให้ชื่นใจ มีหินกลางทะเลทรายแบบนี้ไหมที่จริงมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นโซนระหว่างเชื่อมทะเลทรายกับทะเลหินอะไรอย่างงี้ โอ๊ยโอ๊ย
And I will show you something different
แล้วเดี๋ยวจะ โชว์อะไรให้ดู
from either your shadow at morning striding behind you, or your shadow at evening
นะ จากเงาใน ยามเช้าที่ซัดผ่าน
rising to meet you.
หรือเงาในยามเย็นที่มาพบปะเจ้า
I will show you fear in a handful of dust.
ฉันจะโชว์ข้าจะโชว์เจ้าให้เห็นถึงความน่ากลัวแห่งยามค่ำคืน อะไรอีกเนี่ยตกลง เราหลอนประสาทแมวไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้กินข้าวมาจริงๆขาดน้ำประมาณวันถึง2 วันเนี่ยคนตายครับมีโอกาสตายสูงมาก แล้วก็จากที่ดูเนี่ยเนทน่าจะผ่านมาแล้วประมาณ2 วัน อันนี้เข้าคืนที่2ผมต้องเดินต่อไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย
Oh, God.
บ้าจริง เพราะการดูดาวอาจจะเป็นสิ่ง ที่ดีก็ได้นะฮะ
Lay down. Can't lay down.
นอนพักไม่ได้พักไม่ได้ตอนนี้พักไม่ได้เลย ต้องดูดาวเหนือให้เป็น เริ่มเห็นความสำคัญของการดูดาวเหนือแล้ว ตาย น็อก ซาลี่อีกแล้วเหรออ๋อ โอ้โห อะไรนะคนกำลังหลับสบายซาลี่
Sorry.
เนทตื่นเนท
No.
ตื่น ช่วยผมหน่อยสิ อ่ะส่งมือมา จับก็ได้ โอ้
I've been looking for you.
ผมหาคุณซะทั่วเลยนะ
Couldn't find you. I
หา น้าเท่าไหร่ก็
don't know how long I've been out here.
หาไม่เจอ นี่ผมอยู่ข้างนอกมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย ผมว่าอะซาลี่
Sully? Sully?
ซาลี่ โอ้โหเขามีแต่ผีผลักอันนี้ผีดึง โอ้ ซาลี่ เปรียบเสมือนพ่อของเรา
I can do this.
เป็นน้าบุญธรรม เอาวะเพื่อช่วยเขาเราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อนและเราต้องไปช่วยเขาออกมา ไปต่อ ไหนวะ โอ้ไม่มีอะไรให้จับทิศเลยเว้ย
Sully?
ซาลี่ นี่ขึ้นวันที่3แล้วนะ โอ้ย นี่เดินมาทางไหนเนี่ยอ๋อ
I'm coming, Sully. Sully!
ซาลี่ซาลี่ซาลี่เดี๋ยวขอเวลาอ๋ออะไรวะนั่นน่ะ โอ้เมืองเหรอภาพหลอนป่ะ หลอนหรือของจริงมีเกวียนด้วย
Oh, thank God. It's a village.
โอ้ขอบคุณหมู่บ้าน เอ้ยมีความสุขหมู่บ้านกูวิ่งแล้วให้เสียพลังงานเล่น หมู่บ้านอะไรมันมาอยู่ตรงนี้วันนี้โอ้โห เห็นอะไรไปก่อนอะ ถึงไหม ถึงไหมหน้ามืด ลมแดดอีกแล้ว ไม่มีหมู่บ้าน กูโดนต้มอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โธ่
Please don't let that have been a mirage.
คงไม่ใช่มิลาจริงนะ โอ้สุดยอดไม่ใช่มิลาแต่แม่งไม่มีใครเลย โอ้
Oh, shit.
บ้าจริง
Ghost town.
เมืองร้างชัดๆ เอ้ย19ครับผม ลงหลักปักฐานสถานที่เฮ้ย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 โอ้โอ้ โอ้ โอเค ถ้าทางน่าจะ จบไม่สวยก็ผมขอจบ part แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผมที่มาลุยทะเลทรายด้วยกันกับช่องเกมเมอร์ติดเมีย อย่างน้อยที่นี่ก็ของจริงว่าถึงแม้ไม่มีใครเลยก็ตามนะครับโชคดีครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ